บินกลับเดี๋ยว ด่วนเลยน่ะ <laughs> จะไปจ้างยังไงเราโอ้ยจะเอาเงินที่ไหนไปจ้างงานการก็ไม่ได้ทำน้องไข่นุ้ยนี่ผักหวานเหมาะสำหรับพื้นที่โคกใช่ใช่ พี่เคนดง ถ้าเกิดว่าหน้าผักหวานนะพี่ไม่ต้องไปซื้อเลย ถ้าเกิดว่าเอาเท่ากินอะ หน่อไม้ก็เหมือนกัน พี่ไม่ต้องไปซื้อนะ ถ้าเกิดพี่ผ่านไปพี่อยากกินแกงหน่อไม้พี่อยากกินผักหวาน พี่ไปหาแม่หนูนะเพราะว่าหน่อไม้อยู่หนูอยู่บ้านก็มีอยู่ที่บ้านก็มีผักหวานก็มีถ้าเกิด ไอเรื่องกินน่ะพี่ถ้าเกิดว่าพี่ผ่านไปนะพี่แวะไปเลย ไปพวกหน่อไม้พวกผักหวานเนี่ย ไปเอาเลยที่บ้านหนูว่ามีเยอะ บอกว่าพี่สะดาว น้องรักคนสวยพี่สะดาวเมื่อคืนหนูหลับสองตลบบ้านพี่สะดาว8 ชั่วโมงกว่าหลับสองตลบใช่ไหม ตื่นขึ้นมาเอ้าพี่สะดาวลงเวทีตอนไหนนอนหลับแล้วหลับอีกอะสองตลบอะแล้วพี่สะดาวลงเวทีเสร็จแล้วหนูก็ไปแอบขึ้นเวที ไปเจอพี่ผัดไทยมาทักตกใจกับพี่ผัดไทยพี่ผัดไทยนี่ก็เก่ง พี่ผัดไทยบอกน้องรัฐพี่ก็ยังไม่นอนเดี๋ยวพากันมาจากบ้านพี่สะเดาครับจะตายแล้วหนูก็ไปแอบขึ้นเวทีพี่ผัดไทยก็มาเจอหนูอีกครับพี่ผัดไทยเสร็จแล้วไปนอนไปนอนไปนอนพี่บอกว่าอย่างเงี้ย มันเหมือนสนุกไปนะเมื่อคืนเนี่ย เราจะตลกกันเนาะบอกว่าพี่สะเดาพี่สะเดาจบไหมวันนี้จบไหมพี่สะเดา เคนดงดีครับดีครับทาโร่บอกไอ้สะเดาสวัสดีนะครับพี่เคนดงทาโร่นี่ก็คือเป็นพี่เคนดงนาว่านะคะ บอกว่าใครนุ้ยบอกว่าสวัสดีครับพ่อสะเดาบอกว่าพี่สะเดาใครนุ้ยใครนุ้ย พี่วันบอกว่าไอ้สะเดาไอ้สะเดา ลงตี 1กว่าว่าแล้วก็หนูตื่นมาตี 2กว่าเนาะ อ้าวพี่สะเดาลงเวทีก็หนูจอดไว้สองคันแล้วหนูก็นอนปกติหนูจอดบ้านยายดา แล้วหนูก็นอนแล้วหนูก็ตาสว่างทีคะตื่นมาตี 2กว่าตาสว่างหนูก็นอนไม่หลับแล้วหนูก็มาขึ้นเวทีแล้ว หนูมาขึ้นนั่งนั่งคุยกับใคร พี่ผัดไทยบอกว่า พี่ผัดไทยทักหน่อยเดียว หนูนั่งคุยกับดวงตาสวรรค์หนูน่ะดวงตาสวรรค์หนูเขาก็นั่งอยู่เป็นเพื่อนเขาก็คุยเป็นเพื่อนแล้วก็พี่ไหมพี่อะไรพี่เพื่อนเขาก็มาคุยกัน แล้วก็มีดวงตาสวรรค์เขาก็มามองอะไรอย่างเงี้ย บอกว่าพี่ออยบอกว่าพี่สะดาวดีค่ะดีค่ะพี่สะดาวบอกว่า พี่วันไอ พี่วันไอ ลงตลาดอีกแล้ว <laughs> ฮ่าฮ่าพี่สะดาวแซวพี่วันออนคนสวยดีครับดีครับ อีกแล้วไอ้สะดาวปลูกอินทผลัมหรือเปล่าเราราคาดี พี่ ตอนนี้อินทผลัมราคาถูก พี่จริงใจญาติหนูเนี่ย ก็ปลูกที่สกลอ่ะ ก็ออกญาติพี่น้องหนูก็ปลูกหลายคนทำเป็นสวนอินทผลัมที่หนูรู้จักก็หลายคน ตอนนี้อินทผลัมราคาถูก คือน่า จะทำเป็น ปลูกเห็ดป่าดีกว่าพี่ปลูกต้นไม้ที่หนูโครงการของหนูนะหนูจะปลูกว่าปลูกอะไรต้นยางนาปลูกต้นยางนาแล้วก็จะปลูกเอาเชื้อเห็ดป่าไปลง เชื้อเห็ดโคนเชื้อเห็ดอะไรปลูกเห็ดป่าเห็ดอะไรปลูกต้นไม้ปลูกอะไร แล้วก็ปลูกพวกผลไม้เล็กๆน้อยๆให้มันมีทุกอย่างอ่ะ ให้มันมีทุกอย่างในบ้านเราให้มันมีทุกอย่างอยากกินอะไรก็ให้มัน แล้วผลไม้เขาก็ออกตามฤดูกาลอะไรเงี้ย คือ ไปปลูกอินทผลัมอ่ะ ราคาก็ตกแบบเนี้ย พี่จะเอาอินทผลัมปลูกด้วยใช่ปลูกอยู่พี่ดาปลูกอยู่แต่ว่าอย่าปลูกเยอะ ปลูกส้มโอปลูกอะไรปลูกได้หมดเลยนะอะโวคาโดก็ได้นะที่บ้านเราลิ้นจี่ก็ได้ลำไยก็ได้มะขามหวานก็ได้คือมันได้หมดทุกอย่างตอนเนี้ยบ้านเราอ่ะที่สกลน่ะ พี่เพื่อนๆพี่วอนบอกว่าพี่ดาดีครับดีครับมันหนูก็บอกว่าแล้วบ้านหนูมันเป็นพื้นที่ที่เหมาะปลูกผักหวานปลูกพวกหน่อไม้ปลูกพวก ต้นยางลงยางนาพวกแล้วหนูก็จะปลูกเห็ดป่าเห็ดโคนอะไรเงี้ยเหมาะมากกับบรรยากาศโคกหนองนาบ้านหนูเหมาะมากแล้วก็จะเป็นศูนย์รวมต่อไปแล้วก็จะเป็นศูนย์รวมของยูทูบเบอร์ ใครผ่านไปไปบ้านน้องรัฐ <laughs> น้องรัฐก็จะได้ไม่เหงา <laughs> แล้วเราก็เวลาหน้าทำนานะหน้าทำนาก็จะไปทำจะเหมือนว่าลงแขกอะลงแขกดำนากันเนาะดำนากันดำนาเสร็จแล้วก็เอาข้าวใส่เล้าไว้ใครผ่านไปก็ไปกินอะไรเงี้ย <laughs> ก็มันมีที่นาเนาะมีที่นาแล้วหน้าทำนานาแล้วก็จะมีข้าวเบา ข้าวเบานี่ก็จะเป็นข้าวดอนะข้าวเบาข้าวเบาเขาเรียกข้าวดอแป๊บเดียวมันก็จะออกแล้วก็ข้าวกลางข้าวกลางข้าวหนัก ข้าวหนักข้าวเบาข้าวกลางคิดดูอะนะแล้วมี3ข้าวอะคิดดูพี่เพื่อน แล้วแม่ข้าวแม่เขาก็งามเลยนะ แล้วก็ไปปลูกไว้ใครอยากกินเขาใครอยากกินก็มากินอะไรเงี้ยคือเป็นประเภทที่แบบ ฉันมันก็น่าจะสนุกนะพี่ๆเพื่อนๆคุณออนนี่ครับนี่ครับพี่เคนดงสวัสดีพี่ออนนะน้องไฟนุ้ยบอกว่าสวัสดีพี่ออนนะคะพี่ๆเพื่อนๆโอ้ยน้องรัฐคุยจะได้ชั่วโมงเลยนะน้องรัฐก็ขึ้นเวทีได้ประมาณเอาขึ้นเวทีแค่